ยังคิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะหวนมา
เอาอีกแล้วจ้า ดราม่าคืนลูกแรกยังไม่ทันจะได้ชี้แจง ดราม่าคืนลูกที่2ก็ตามมาแบบติดๆสำหรับเจดและปางที่โดนชาวเน็ตด่ายับแบบไม่มีชิ้นดี แถมยังถูกโยงไปถึงวิวแฟนสาวของเจดที่กำลังมีข่าวลือเรื่องความรักสั่นคลอนอีก งานนี้ชาวเน็ตแบ่งเป็น2ฝ่ายซัดกันนัวในโลกโซเชียล
เรียกว่ายังคงถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวกับคู่รักเจษเจษฎ์พิพัฒน์และวิววรรณรสว่าทั้งคู่จะใช่คู่รักพระนางส่อแววเลิกกันหรือเปล่าเพราะวิวมักจะโพสต์แคปชั่นและเพลงเศร้าแถมพักหลังเจษก็ไม่กดไลค์รูปแฟนสาวเลยแต่กลับโพสต์ภาพละครที่เล่นคู่กับนักแสดงสาวพราวเสน่ห์ปรางกัญญ์ณรัณแบบรัวๆทำเอาชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้วิวน้อยใจหรือเปล่าและปรางถูกโยงเป็นมือที่3มีส่วนทำให้ความรักของเจษวิวสั่นคลอนจริงหรือไม่แต่ทั้งเจษและวิวก็ไม่ได้ออกมาตอบถึงข่าวลือที่ถูกโยงว่าเป็นคู่รักเลิกกันว่าใช่ทั้งคู่จริงหรือไม่ขณะที่ปรางก็ถูกโยงเป็นมือที่3ก็ยังไม่พร้อมตอบดราม่าที่เข้ามาถล่มเธอเลยท่ามกลางโลกโซเชียลที่ตั้งหน้าตั้งตารอฟังคำชี้แจงจากทั้งสองฝ่ายว่าความจริงมันคือยังไงกันแน่
เรียกว่าดราม่าเรื่องแรกเจดวิวและปรางยังไม่ได้ออกมาชี้แจงก็มีดราม่าเรื่องใหม่มาอีกแล้ว เมื่อเจดได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในอินสตาแกรมขณะที่กำลังเล่นกีตาร์และร้องเพลงสุดหวานโรแมนติกกับสาวปาง ซึ่งเป็นเพลงลับตาเพลงประกอบละครในเรื่องบุหงาสาหลีที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน ขณะที่อินสตาแกรมของสาวปรางก็ลงคลิปวิดีโอเดียวกันกับหนุ่มเจดที่ทั้งคู่ร้องเพลงโปรโมทละครด้วยกัน เดี๋ยวเราไปชมคลิปหวานสุดโรแมนติกกันค่ะ
ห่างกันแสนไกลจนลับตาแต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลายังคิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะหวนมา ฝากความรักของคนที่แสนไกล ไม่ว่าเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนขอให้เธอช่วยรับไป ความหวังของคนที่หลับตาที่รอให้เธอกลับมา
แต่ไม่วายคลิปวิดีโอร้องเพลงสุดหวานโรแมนติกนี้กลับกลายเป็นดราม่ารอบที่2จนได้เมื่อชาวเน็ตส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยอย่างแรงกับการที่เจษและปรางร้องเพลงโปรโมทละครด้วยกันทั้งที่ตอนนี้มีข่าวลือของเจษและวิวสั่นคลอนอยู่พร้อมจวกยับว่าขอไม่ดูละครซึ่งการที่เจษและปรางโปรโมทขนาดนี้ไม่สนใจความรู้สึกวิวเลยซึ่งเมื่อก่อนเคยชอบปรางมากแต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วดูแล้ววิวสวยกว่าปรางเยอะแถมยังซัดไปถึงเจดอีกว่าเมื่อไหร่เจดจะออกมาพูดว่าเลิกหรือยังไม่เลิกกับวิวสักทีจะได้จบซึ่งแฟนคลับก็รอคำตอบอยู่แต่เจดกลับมีความสุขดีดกีตาร์ร้องเพลงคู่ด้วยพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าร้องเพลงหวานขนาดนี้น่าจะเป็นแฟนแล้วหรือเปล่า ขณะที่แฟนคลับส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยอย่างแรงกับคนที่ดราม่าต่อว่าเจษและปราง เข้ามาซัดกลับคนที่ดราม่าเดือดไม่แพ้กันว่า เขาอยู่ในช่วงโปรโมทละคร ซึ่งแฟนคลับควรแยกแยะให้เป็น ไม่ใช่มาประสาทใส่คนอื่น โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด พากันคิดไปเองทั้งที่ยังไม่ได้รู้ความจริง พร้อมถามกับคนที่ด่ามาว่าคิดกันไปเองแล้วมาด่าพี่ปรางมันถูกหรอ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้สงสารปรางมากที่โดนแฟนคลับวิวถล่มทั้งที่จริงหรือไม่จริงก็ยังไม่รู้เลย รอให้เขาออกมาพูดก่อนดีกว่าไหมซึ่งความสัมพันธ์ของเจษและวิวยังรักกันดีหรือเลิกกันแล้วตามข่าวลือจริงหรือไม่ แล้วเรื่องที่ปางถูกโยงเป็นมือที่3ความจริงเป็นอย่างไร งานนี้คงต้องรอให้ทั้ง3คนออกมาชี้แจงเองจะดีที่สุดค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ